สวัสดีจ้า วันนี้ก็พบกับช่องแล้วแลง Channel นะจ๊ะ วันนี้ก็ละพาเพื่อนๆ มาเบิ่งแปลงผักที่ปลูกไว้นะจ๊ะ ก็จะเป็นแปลงผักไฮโดรโปนิกนะจ๊ะ ปลูกแบบมีไดเซอร์ดิน อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักที่เราปลูกไว้จ้ะ กับมือใหม่หัดปลูก อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะจ๊ะ สายพันธุ์กะเรดบัตตาเวีย อันนี้ก็น่าจะเป็นคอสม่วง อันนี้ก็จะเป็นคอสเขียวด้วยจ้ะ ตรงนี้ก็ใบมันก็จะหัก นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊ก แต่ว่าต้นน้องจะยืดๆ เพราะว่าไม่ได้ค่อยถืกแสง อันนี้ก็จะเป็นสลัดแก้ว นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นพุ่มใหญ่ กรีนโอ๊กวีเซอร์ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นต่อไปที่กำลังเพาะต้นกล้า อายุประมาณได้ 5 มื้อ 6 มื้อ ถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะ อันนี้ก็ทดลองปลูกผักบุ้งนะจ๊ะ ทางนี้ก็เป็นผักบุ้ง อันนี้ก็จะเป็นเรดปัตตาเวีย นี่จ้ะ ปลูกผสมผสานนี่ไป อันนี้คอส คอสเพิ่นก็จะเติบกว่าหมู่ นี่จ้ะ วันที่ 17 วันจันทร์นี่ก็จะครบ 30 มื้อ อันนี้ก็จะเป็นหลังคา แต่ยังมีเริ่มเอ็ดพรางแสงไปก่อน อันนี้ก็เป็นเมล็ดคอสแล้วก็สลัดแก้วนะจ๊ะ เราก็ได้ประมาณ 3 มื้อ เอาออกตากแดดเลย ปลูกอยู่เฮือน ทดลองปลูกเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นโซนผักของแม่นะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็ผักอีตู่ ผักหอม ผักกาดที่เพิ่นปลูกไว้ นี่จ้ะ สวนอันเฮา อันนี้เนาะจ้ะ เบอมัน คอดเป็นจุดๆ อันว่าใบแดดกับน่าละมีแม่น น่าจะเป็นโรคใบจุดบ่จ้า นี่ก็มีแน่เจอคือเดียว ถ้าเพิ่นได้คำแนะนำกะบอกวิธีแก้ไขเลยเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีกิ่งคอดที่เป็นจุด นี่จ้ะ อันนี้เราก็แยกออกมาอยู่กองผู้เดียว ว่าย้านมันติดหมู่ เราก็ยังไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นโรคบ่ แต่ว่าเท่าที่ไปอ่านเบิ่งนำ Google ก็เพิ่นว่าน่าจะเป็นโรคใบจุดหรือว่าราสนิมกะประมาณนี้ เข้าเจอประมาณนี้นะจ๊ะ ทดลอง <laughs> มือใหม่ทดลอง อันนี้ก็คือเรดโมง ถ้าจำชื่อไม่ผิดเนี่ย น้องก็ยืดมาก ยืดหาแสง นี่นะจ๊ะ ประมาณนี้ โซนผัก พาชมโซนซับ โซนผักยามแลง ปลูกแบบมีลงขี้ดิน ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า มือใหม่หัดปลูก อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 65 เนาะจ้ะ โควิดก็ไม่ได้ค่อยไปซิเลย ไปทำงานแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านก็ ปีนี้ก็ลองลงมือทำ นี่มันก็จะเป็นหาก กำลังสวยเลย มื้อนี้ก็มืดแล้วจ้า ที่พามาชมสวนกะขอปิดคลิปไว้เท่านี้ละจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าละพามาลงผักชุดใหม่ละจ้า เอาผักลงกล่องชุดใหม่ละจ้า กะฝากเป็นกำลังใจให้นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อมือใหม่หัดปลูกนี่เด้อจ้า มื้อนี้กะขอตัวไปก่อน สวัสดีจ้า